ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวุ้นแฟนซี Channel ค่ะ วันนี้นะคะน้ำอ้อยจะมาสอนเพื่อนๆทำเค้กวุ้นดอกกุหลาบขนาดครึ่งปอนด์สวยๆค่ะ เราจะใช้แม่พิมพ์ดอกกุหลาบอยู่สามขนาดนะคะ มีเล็กกลางใหญ่ค่ะ ซึ่งเป็นดอกเดียวกันนะคะ แต่ว่าคนละขนาดเนาะ เดี๋ยวเราไปชมอุปกรณ์เพิ่มเติมและวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ก็จะมีพิมพ์ดอกกุหลาบอยู่สามขนาดนะคะ เล็กกลางใหญ่เนาะ ซึ่งทางร้านจะใช้ชื่อว่ากุหลาบแนนซี่นะคะ แล้วก็จะมีพิมพ์ตกแต่งเป็นเม็ดบลูเบอรี่แบบนี้ค่ะ พิมพ์ใบไม้นะคะ แล้วก็ฐานเค้กค่ะ จะเป็นทรงสวยๆแบบนี้เลย สีผสมอาหารสีต่างๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เทน้ำเปล่า ห้าร้อย มิลลิลิตรลงไปในหม้อเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เทผงวุ้น หนึ่งช้อนโต๊ะลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนให้ผงวุ้นละลายเข้ากับน้ำเปล่า แล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ หลังจากที่เราแช่ผงวุ้นไว้แล้วนะคะ เราก็นำมาตั้งไฟค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงวุ้นจะละลายหมดค่ะ เราก็จะมาเติมกะทิ ห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้กะทิเข้ากับน้ำวุ้นที่เราต้มไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำตาลทราย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เติมเกลือนะคะ เกลือ หนึ่งส่วนสาม ช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าเกลือและน้ำตาลทรายจะละลายหมดค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ
เราจะมาเริ่มทำวุ้นดอกกุหลาบกันก่อนนะคะ หยดสีผสมอาหารสีแดงลงไปค่ะ เราจะทำวุ้นดอกกุหลาบเนี่ยเป็นสีแดงนะคะ เสร็จแล้วเราก็เทลงในแม่พิมพ์เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำวุ้นใบไม้ค่ะ คนได้ที่แล้วนะคะ เราก็มาหยอดลงในพิมพ์ใบไม้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำวุ้นเม็ดบลูเบอรี่กันนะคะ จะทำสีชมพูค่ะ คนได้ที่แล้วก็หยอดลงในแม่พิมพ์เลยค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาทำลายขอบของเค้กกันนะคะ จะทำสีน้ำเงินค่ะ เอาละค่ะ พอเราคนได้สีที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็เอาที่หยดสีนะคะ หรือใครมีที่บีบแบบนี้ก็ใช้ได้เช่นกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะหยอดลงตรงที่มันเป็นหลุมเนาะ นี่ค่ะ สำหรับฐานเค้กนะคะ เราใช้วุ้นกะทิสีขาวล้วนนะคะ ตอนนี้วุ้นทั้งหมดก็เซตตัวแล้วนะคะ เราก็นำมาแช่ตู้เย็นในช่องธรรมดาค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ เราก็เตรียมแพ็กเกจที่ใส่มานะคะ จะเป็นกล่องทรงโดมแบบนี้ค่ะ เราก็จะมาเริ่มแกะกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นฐานเค้กนะคะ ที่คลี่พิมพ์แบบนี้เนาะ อ้าพิมพ์เล็กน้อยนะคะ จะหลุดออกมาง่ายๆเลยค่ะ เรามาแกะวุ้นดอกกุหลาบกันนะคะ อันนี้จะเป็นกุหลาบดอกใหญ่ค่ะ อันนี้ขนาดกลาง อันนี้จะเป็นกุหลาบขนาดเล็กนะคะ อันนี้จะเป็นเม็ดบลูเบอรี่ค่ะ อันนี้จะเป็นวุ้นใบไม้นะคะ เดี๋ยวเราลองแกะดูก่อน อุ้ยสวยมากค่ะ เป็นแบบนี้เลยตั้งได้ด้วย เอาละค่ะ เราจะมาเริ่มแต่งเค้กของเรากันนะคะ พอเราวางดอกกุหลาบได้ที่นะคะ เราก็เอาใบมาเลยค่ะ วุ้นใบไม้ตัวนี้สวยมากนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็จัดแจงเอาวุ้นใบไม้ใส่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาวุ้นเม็ดบลูเบอร์รี่ค่ะ มาตกแต่งต่อเนาะ เราก็จะเอาวางแซมๆตำแหน่งที่แบบว่างๆนะคะ ที่มีช่องว่างเนาะ แบบนี้ค่ะ เอาละค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็เอาวุ้นกะทิหรือว่าวุ้นใสก็ได้นะคะ มาหยอดเชื่อมในแต่ละจุดค่ะ เพื่อให้วุ้นเนี่ยไม่หลุดไม่เลื่อนนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเค้กวุ้นกุหลาบสวยๆค่ะ เป็นเค้กวุ้นอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำง่ายๆเลยนะคะ เป็นเค้กวุ้นขนาดครึ่งปอนด์ค่ะ เพื่อนๆสามารถทำขายเพื่อประกอบอาชีพได้เลยนะคะ หรือว่าทำเป็นของขวัญของฝากก็ได้เช่นกันค่ะ ต้องขอขอบคุณพิมพ์ทั้งหมดนี้จากร้านมาดามโมด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจน้ำอ้อยจะลงรายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้วุ้นแฟนซีกันด้วยนะคะ